ผู้ที่สิแก้วนั่นมาอยู่นี่ เนี่ยเขาเจ้าขอปลูกขออย่างนั้นคือตามจริงผู้ที่ปลูกสมบัติเด้สมเกาหลีเบิด อันนี้สมมันแก่แล้วสิขุดขาย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มา
เสียมากเสีย
เบิงนะครับ เบี้ยโสมเกาหลีนะครับ
มันไทยปลูกว่าเกิดจะว่าไปอบรม
เบี้ย
เขาว่าบึงการ
โสมเกาหลีนะครับ
ยังเลยเท่านั้น
อันนี้ต้นน้อยอยู่นี่อายุ อายุจักเดือนครับปูนี่
อายุอันได้ สองสามอาทิตย์สามอาทิตย์
ครับ ครับ ประมาณสามอาทิตย์ประมาณปะโถใหญ่ปานนี้ครับ
ย่างเก็บไปเลยผู้บ่กินซุมื้อ
ครับคุณปูว่านะครับ ครับ
บ่กินซุมื้อ
ครับเป็น
ซุมันแก่แล้วแดงๆพุ่น
เพิ่น
นี่กำลังนั่นอยู่
ปลูกสวมเป็นลำเป็นสันครับอยู่วัดนะครับ อยู่วัดอยู่ในบ้านห้วยไส้นะครับชื่อว่าวัดเอียงกับปู <laughs> เออสำนักสงฆ์นครเขื่อนสันเขื่อนขันนะครับ
สำนักสงฆ์นครแข่งขัน
นี่ครับเคยมาทำรายการไปเที่นึงแล้วครับเป็นบาดาลแรงโน้มถ่วงซึ่งอยู่ทั้งบนครับข้างบนทั้งพูดนะครับ
อันนี้เบี้ยน้อยมันบ่ซุ่มใหญ่บัดนี้
ทั้งรถจอดอยู่บนครับ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นปลูกสวมเกาหลีว่าท่าน
ฮะ
มีคุณภาพดีว่าท่านครับเลยนำมาเบิ่งครับซึ่งเป็น
พูดก่อน ขุดขายซุมื้อ
ที่ใน วัด สำนักสงฆ์เฮานี่ครับ หลวงพ่อนี่ครับเพิ่น ปลูกมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งได้มีการนำไป ให้ ขายหรือว่าอุปโภคบริโภคได้ผล อ่าสรรพคุณทางยาเป็นว่า ได้ผลครับนี่เบื้องต้นใหญ่มันครับว่านี่
ทั้งใบทั้งลำทั้งหยัง
ของก็เคยเห็นเกิดได้ใหญ่มากครับอายุหกสิบกว่าปีครับมาเบิ่งนี่ เป็นสวมเกาหลีว่าท่านครับนี่
มาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลย
มาดอกงามกระดอกกระเดียเลยครับ
ว่าดอกไม้น้อง
โอ้เดี๋ยวเบิ่งว่าต้นดอกไม้อีหยัง
ยืด
โอ
นอนฮอดดิน้
มีฮอดดินครับนี่
ฮอดฮอดดินเลยเนี่ย
เป็นโสมเกาหลีนำมาจากเกาหลีโดยตรงนะครับนี่
อันส้มพริกเลยเนี่ย
ครับอันนี้มันโสมพริกอยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> บ้านเขาก็กินกันเสมอ โอ้มันเป็นไสสะออนนะครับดอกมันพวกงามกระดอกกระเดียได้บ้านนี้
เออมาเบิ่งพี่
ดอกเป็นดอกไอ้ดอกอ่อนมันครับเดี๋ยวเป็นหน่วยครับ
ตัวแก่ตัวแก่มัน
ครับมาเบิ่งบ้านนี้โอ้ต้นมันบ่แม่นหน่อยหน่อยต้นนะครับ กูมันเอื้อนไปเบิ่งนะคุณว่าดอกแก่มันว่าสั่นบ้านนี้ ปาด มาเบิ่งบริเวณที่ใกล้เคียงครับวันนี้แม่นเบิดครับเป็นพุ่มเป็นพุ่มมัน เป็นต้นโสมทั้งนั้นครับโสมเกาหลีของแท้ครับ ผมเคยเห็นใน ยูทูบ อยู่แต่ว่ามันต้นพันธุ์แนวนี้ครับนี่ ของเคยเห็นนะครับต้นแท้เพื่อนครับเมื่อนี้
แก้นนี่ยังเป็นตุ้มเป็นปลาในท่าได้ โรคข้อพอข้อแผลท่าได้
อุ่นไหมเป็นดอกเป็นหน่วยออกมาครับ ที่แรกเป็นดอกน้อยๆสีออกชมพูครับนี่ดอกน้อยนี่ ว่าไงขึ้นมา
โอ้เนี่ย
นี่หน่วยเป็นดอกเป็นหน่วยเขียวๆครับ ครับหน่วยเขียวๆนี่ครับ เป็นหน่วยเขียวนี่เป็นหน่วยแล้วนี่ครับอันนี้
อันนี้เราต้องขุดแล้วบอกพี่ว่าอันนี้เริ่มขุดแล้วเนี่ย
อันนี้ดอกน้อยครับ ครับมาเบิ่งทั้งพี่บัดนี้ครับ
ขุดขุดไปเรื่อยๆเนี่ย
เบิ่งซ้ายขวาเต็มครับ อันนี้แม่นผักหอมป้อมบ้านเฮาครับนี่ <laughs> แซมปลูกแซมก็ได้ครับแม่นมันดีครับแต่ครับ
เอออันนี้กำลังขุดเนี่ย
ผสมผสาน
ขุดส่งส่งทุกจังหวัด
โอ้ต้นนี้
เออช่วงนี้ช่วงนั้นกำลังขุดเนี่ย
พร้อมเพาะพร้อมเพาะเนี่ยพร้อมเพาะเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้พร้อมเพาะเด้อไม่แข็งแล้ว
ได้ได้
อันนี้เป็นในที่ว่าแก่แล้วอันบ่ครับบัดนี้
เออ
เดี๋ยวเอามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยบัดนี้ นี่ครับในที่แก่แล้วครับ
อืม
เฮ็ดจังไหนมันก็สิเห็นในได้แท้มันบี้เอาดิครับบดเอาดิ
เออเบี้ยนี่นั่นจะเป็นเม็ดเด้อเดี๋ยวจะเบี้ยเบิ้ง
ครับ มึงก็ปูมันสิบี้ให้เบิ่งครับบัดนี้
อืมในมันเนี่ยจะว่าใหญ่ดอกยองๆแต่ว่าสีติดมือถ้า
ครับ มันมาแดงจริงๆ
ถ้าเกียรถ้าเกียนได้เนี่ยนั่นจะเป็นเม็ดน้อยๆนี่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 ติดมือแม่นว่า
โอ้ ครับครับครับ
นี่ละ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นหัวใหญ่คนยัง
โอ้
เดี๋ยวจะ
พอเฮาบี้บี้มาแล้วเป็นน้ำสีแดงๆเป็นน้ำมัน
เอออันนี้อันนี้ยาสัพยานเลย
สละ ครับ
เป็นกาเป็นเกียนท่าจะท่าท่าอะไรมาเลย
อุ่น ว้าปูเพิ่นสาธิตให้เบิ่งครับพุ่น
เป็นปั๊มเป็นยังไม่นี่เบิ้งนี่ได้เลยนี่
เป็น กากเป็นเกี้ยนกระท่าแล้วก็เศร้าแบบนี้
ล่างออกก็ออกได้งั้นที่จะหาจักสอ้งสามนาทีก่อน
โอ ครับ
ผู้ยิ่งเป็นปั๊มเป็นยังเป็นด่างนั่นขาวๆเขียวนี่ อันเอาท่าได้เลยโรคข้อพอกข้อแผลมันท่าได้เลย
โอ้คุณ คุณสมบัติเพิ่นสามารถดูแลเรื่องโรคผิวหนังประมาณนี้ที่ครับ
เออไปอบรมกับจันด็อกเตอร์มาแพงแล้ว
โอ้ครับครับ
อบรมยังสมมาแพงอ่ะ
แต่ว่าอันที่แม่นนี่เนาะ
อันอยู่ทางใต้น้อยๆนี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นนี่กำลังเกิดนี่
เบี้ยโอ้เพิ่นกำลังกล้าคือกันครับ
อืม บ่กล้าจังไหนมันคนมาเอาซุมือ
พุ่นนะปูเพิ่นว่าคนมาอุดหนุนเอาสู้มือครับตอนนี้
เอาซุมือ ร้อยเอ็ดก็มาอียังสาร
พุ่นนะ
คามอุบล
ครับ
ได้สารอัน
อันนี้น้องซาจะน้องซาจะเอาเด้อเด้อน้องซาลา
นครราชสีมา เอาเอาเอา
เอาเด้อเอาเด้อ
เอาเสียดาวเอาไปเฮา
อันนี้จริง อันนี้บ่ต้องย่านเด้อหมาเป็นเหี้ยนเป็นกากจับท่าได้เลย
ครับ โอ้คุณสมบัติเพิ่นมาดีแท้ครับ
เนี่ยบ่ได้ย่าน ถ้าไปล่างออก
ครับ
เพราะว่าผู้ปลูกมายี่สิบกว่าปีแล้ว
คันสิว่าภาษาอันหมอเพิ่นก็จะว่าสรรพคุณเนาะเฮาก็เอิ้นว่า คุณลักษณะเพิ่น
มาหาผู้ให้กัน
โอ้ทั้งนี้
วัน
ทั้งนี้ก็เป็นเบี้ยกำลังใหญ่ครับนี่
โลกออก อยากเห็นหัวไง
โอ
คันซุ่มนั่นหัวละโลเด้อซุ่มนั่นเด้อ
้ ครับพุ่น อันที่เป็นต้นเป็นดอกหลายๆเป็นหัวละโลไปดิครับนั่น
หัวละโล
โธ่บัดนี้
อันนี้ซุ่มนี่ ลกฉิมนี่คือปูลกฉิมซุ่มนั่นล่ะคันที่ไหลมันหัวน้อย
ครับ โอ้แม่นอยู่ครับ
นี่มัน
โอ้กล้าเราเป็นไปหย่อนนี่ครับเนาะหย่อนปลูกได้บ่
อืม
กล้าหรอ
ได้ใช้กระถาง
วันนี้มาเบิ่ง
อันไหนยังเจ้าว่าจะน้องบ้านเขาจะรักเอา
อันขายเพิ่นขายจำหน่ายอันจังไหนล่ะครับนี่โลละบ่ครับจังไหน
เอาคันถ้าเดียวคันยังไปแล้วเจ้ากะ อันสี่ห้าร้อยหรือพันสี่ก็ให้บกหอบเลยแล้วบ่ได้สั่ง้กิโลถ้ากิโลเองก็
โอ <laughs> บ่สั่งกิโลที่ครับ
ก็มีข้าเจ้าเขาขายนั่นก็โลละห้าร้อย
ครับโอ
แต่ว่าคนมาเอาซุมือ
้ โอ้ราคาขายง่ายๆคือห้าร้อยบาทนี่ครับ
เจ้าหอเปาท่าน
ครับหอบเอาไปทั้งแจกทั้งแถมประมาณนี้ว่าซั่น
พอเลย มันทำเราไม่รู้ว่าอย่างเนาะ
<laughs> อันนี้
แม่เรียกอ้อมไปพุ่นแม่น
อันมาใกล้ๆบัดนี้น้ำบาดาลนี่มันอยู่นี่มัน
เองแหมปล่อยสิมัน
บาดาลแรงโน้มถ่วงนะครับบ่ได้ใส่ใดใส่ซ้ำเมือด
น้ำพุ่งขึ้น
สูบนะครับน้ำพุ่งขึ้นมาจากบ่อบาดาลครับอยู่เทิงพุ่นครับพุ่นสูงๆพุ่นครับ ครับ เรื่องเคยมาทำรายการไปทีนึงแล้วนะครับ ว่า บาดาลแรงโน้มถ่วงนะครับ อยู่ วัดแห่งนี้นะครับสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
บ่ส้มปลูกได้แล้วนี่ส้มเป็นตากแดดนี่ส้ม
ครับเข้ามาเมืองใกล้ๆหน่วยหน่วยโสมเกาหลีนะครับ
อันนี้คันคันมันแจงสิค่อยขุดเด้อคันน้อยดำค่อยขุด
ซึ่งเป็นหน่วยสุก สุกครับ ครับนี่ หน่วยดำๆประมาณคือกันนี่ครับ
เออต้นแดงน้อยดำค่อยขุด
หน่วยเป็นแต่แซบแต่แซบครับขึ้นหน่วยหมากองุ่นประมาณนี้สิ
แต่ห้ามกินดิบเด้อต้มต้มแห้งต้มแดง
คันกินดิบนี่สรรพคุณแห้งสิครับ
ไฟขั้นปาก
โอ้
ต้องต้มต้ม
เอาไปต้ม
ต้นกับลำกับใบนี่บ่ได้บ่ได้ชิมเลย
ครับ
พวกพระพวกแห้งเขาจะจะ มาไปต้ม
โอ
เวลาข้าเราพระผู้ใหญ่นี่เขาจะจะมาพอต้ม
้
โอ้น้ำน้ำออกอีกที่น้ำเด้อ
ได้ โอ้ยน้ำไหลยังสิแล้วมันบ่ได้
น้ำบ่ได้สูบบ่ได้ใส่ไฟฟ้าบ่ได้ใส่ซับเมดน้ำมันมาโพดมาโพดแต่อยู่นี่
เออ ไฟฟ้าเลย บ่ได้ไฟฟ้า
เบิ่งนู่น
พุ่งขึ้นนั่งเดียว
ปล่อยออกมาซื่อๆกันเอาไปว่างไว้
สองเมตรนึงนี่เนี่ย
อ่า
สองเมตรเนี่ยเขาเจ้าเงินหนองบัวลำพูว่าจกแปดสิบเมตรก็ไม่เห็นนั่นของผู้ว่านี่ พุ่งฟ้าอย่างเดียว
เอื้อนเขาเอื้อนบาดาลแรงโน้มถ่วงครับ
ได้ระเบิดเลย
ก็คือว่าลงคลิปแต่ว่าพญานาคพระโพ
ครับ
เอาเดี๋ยวนี้ส่งไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพูดิ
นี่
<laughs>
โรงพยาบาลหนองบัวลำพูเนี่ยบ่มีน้ำใช้
ครับต้นเครื่องนี้เป็นต้น
ที่ที่ที่
กำลังเจริญเติบโตครับ
จะร่นนี่นะครับเนาะ
ส่วนด้านหลังผมซ้ายมือผมนี่ต้นพร้อมที่จะขุด
ขุดขุดคู่มือ
ขุดได้เอาไปจำหน่ายที่ตลาดนะครับ คันใบเพิ่นแห้งๆที่ไรมันขุดได้แล้ว
เออมันแก่แล้วเต็มที่แล้ว ยาก แต่ว่าจริงไงน้อยทอเส้นผมเขาก็ว่าให้ขาดเด้
ครับวันนี้ โอ้วิธี วิธีขุดที่ถูกต้องนะครับ
เออขันว่าเขาจะขุดเป็นเลย
เป็นหากไฟน้อยๆกับสีบ่อยขาดประมาณนี้ครับ
เอาเอาเอาต้นนี้ต้นเดียวสักคน
เอามาว่างไว้ไกลๆกันเสีย
มันจะสามต้น
เดี๋ยวเรา เอาอันนั้นมาว่างไกลๆกัน <laughs> เออว่างกันตีมันตีบัวซาใกล้ๆกี่ดิน
เอาไว้ละ อันนี้เก็บเต็ดนะครับเด้อแต่ข้าเก็บหัว
เออ บ่เอาเช่ให้สองต้นใกล้ๆเอาขุดให้ไปเอา
เอา เอามาเบิ่งวิธีขุด ขุดแบบอันหากไฟ
หักน้อยๆก็บ่ให้ขาดเด้อบอก
เออค่อยๆโอบเอา
นั่นก็บ่จริงมันจะหักของสมไหม
เออเพิ่นว่าให้อันหากยังหลายที่สุดเพิ่นว่าสิล่ะ เอามาเบิ่งหัวมันสีงามสีใหญ่ปานใดนะครับ
อันนี้ต้นน้อย คันส้มต้นนั้นที่ว่าเขียวๆหันมันจะหลุมช่อแขน
นี่ต้นน้อยเห็นบ่ครับนี่เฮี้ยงกันอยู่ซ้ำนี่
เออ
โอ้มามือนี่เสียดาวได้แสดงฝีมือขุด
สมจ้ะ
โสมเกาหลีของแท้จากเกาหลีครับจากประเทศเกาหลีนะครับ
ต้นที่สองตรงนั้นเลย เกาหลีเดี๋ยวตรงนี่แหละ
ของแท้นะครับ
ส่งขอพวก
มึงดูหัวมันจะลึกกว่านี้อย่าเฝ้า
ทำนี่ว่าขาดเลย
อย่าเฝ้าเข้าไปใกล้เงามันคัก
น่ะจริงเลยเป็นยาบ่เด้เด้อ บอกอย่างให้มันขาด
ครับพอมาซูมกับเบิ่งใกล้ๆครับสีเห็นหัวมันสิเป็นหัวสีหยังครับบ่เคยเห็นจากเทือครับ
เอาสองหัวออกมาพร้อมกันล้น สิบอกขุดอีกต้นนึงเป็นยังไง
ขุดซีมอ้อมไปไกลๆ
เอา บัดนี้อันนี้ต้นน้อยที่สุดด้วยนี่ นี่หัวนี่เป็นที่
โอ้หัวเป็นยังซี่ดีครับ
เออนี่ต้นน้อยที่สุดเนี่ย นี่ละ
นี่คือหัวสวมเกาหลีครับ
เออ
แต่ว่าหากอันแก้วเพิ่นขาดไป
ขาดไปหน่อยนึง
ครับ ขาดไปหน่อยนึงครับ
ยกเจ้าหัวนี่หัวใหญ่
อืมต้นนี้หัวใหญ่บัดเอารุ่นต้นต่อไปเอา
ครับ เอา มาเบิ่งต้น ต่อไปสีหัวน้อยหัวใหญ่ปานใด
นั่นต้น ต้นน้อยสุดก็กับต้นนั้นต้นรุ่นกลางอันนี้ต้นใหญ่อีกอยู่ อืมอย่าให้ขาด
โอ้อันนั้นมันออกจากเงานั่นเนาะ
อืมเอางัดเอาพี่เอาพี่
เอานี่นี่
อืม
อันนี้คือส่วนที่ขาดบ่ได้
ขุดเป็น
ครับบ่ได้ขนาดเพิ่นนี่
เข้าใจครับการขุดเถอะ
ครับ เอามาเบิ่งหัวที่สมบูรณ์
รุ่นกลาง
รุ่นกลางดีครับเออรุ่นกลางนะครับ
นี่ไม่มีสามรุ่น มึงเลยจับมึงแยกมึงเลยอันนี้รุ่นกลางมึงนี่ นี่รุ่นกลาง
โอ้ขาดอีกแล้วปู
ขาดกลางมัน
อ่านั่นอันนี้รุ่นกลางครับ
รุ่นใหญ่ใหญ่ก็นี่อีก
ครับนี่คือรุ่นกลางสองอันนี้รุ่นกลางซ้ำกันเนาะ
อันนี้น้อย
อันนี้น้อยอันนี้กลางนี่ครับโอ้
รุ่นใหญ่มันแขนนี่ละ
ครับครับ ครับ มาผมถือเบิ่งนะครับวันนี้มึงสู้มึงใกล้ๆในบ้านนี้ครับบัดนี้ ครับ มาเบิ่งหัวโสมเกาหลี ครับหัวโสมเกาหลี นะครับของแท้จากเกาหลีอีนี่ครับเพิ่น
สมแดงสมแดง
เขาเอิ้น
หกสมสมเขียวจะมาแห้งอันนี้สมนี่กินดิบบ่ได้
อันนี้คือโสมยังครับนี่
สมเกาหลี
โสมเกาหลีเอิ้นโสมแดงบ่
สมแดง
อันนี้โสมแดงมาจากครับเต้าหัวแบบสีขาวครับประมาณครับ
เออจะแม่นอยู่
หัวสีขาว
หัวขาว นี่
ครับ
ขาดคุณมาแล้ว
ครับ อ่าก่อนอื่นก็คันมันขุดเอาพี่สีพิธันนี้เพิ่นก็สิฮอดหากแก้วเลือกที่สุดประมาณนี้
สุดอันนี้
หากฝอยๆประมาณนี้สิครับ
มันสิบ่ให้ขาดดิเก่งมันนี่ก็บ่ให้ขาด
ครับ
ด็อกเตอร์บอกแล้วอันนี้เส้นเอ็นเข้าไปยังไงมันสิไล่ไปตามนั้น
ครับพระคุณนั่นบ่ต้องเว้าถึงบ่ต้องพูดถึงครับสุดยอดของ
ผู้ใดมัก
ความบำรุง
เออมักดองขั้นผู้ว่ากินเราก็ดองใช้ น้ำผึ้งกับโสม
ครับ
ขั้นมักเราก็ผสมจังน้อยได้แต่ว่าโสมขั้นเอาเราใส่มันสิแล่นเร็ว
โอ้ครับครับครับ
บาทมัน
ครับครับ
แต่มันเกิด ยากมันสิอยู่บึงกาฬกับ อยู่หนองบัวลำพู
ครับ
สิหัวใหญ่อุดรก็ยังเป็นห้าคือห้ากาล
ครับ
ตรงเลย
จะเป็นว่าสวมเกาหลีของแท้อยู่ บ้านห้วยไส้นะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูคือวัด อ่า สำนักสงฆ์
พระครูเทวา
อ่าของของพระครูไอ้เทวา เทดาไอ้เทวามันบ่ครับ
เทวา
เทวานะครับสำนักสงฆ์เทวดาครับ
พระครูเทวดา
พระครูเทวดาครับอยู่บ้านห้วยไส้นี่แหละครับเป็นสำนักสงฆ์ซึ่งว่า ปลูกสวม เป็นพื้นที่มองนี่ประมาณ
ประมาณ แต่ว่าปลูก
อ่ามองมองปลูกนี่ประมาณหาไร่ครับปลูกสวมอยู่นี่ครับ ปุ่นผู้หนึงกำลังตาดหม้อไส้เมื่อละหุ่นปลูกทั้งสวมปลูกทั้งหลายอย่างเพื่อน
ทั้งหอมทั้งหยังเบิ้ลละ
น้องไม่เท่าเด้อ
ครับอันนี้คือผลผลิตนะครับหอมป้อมหรือว่าผักชีนะครับผักชีไอ ของภาษากลางเรียกว่าผักชีครับ ภาษาอีสานเรียกว่าหอมป้อมครับ
เออน้ำมือบ่อยาก
ครับน้ำบ่อึดบ่อยากปลูกหยังก็ปลูกว่าแต่ขยันครับหมองนี้
เบี้ยยังพอไม่ได้น่ะ
เออ
เออเบี้ยพริก
ทางคุณคือเบี้ยบักเพียครับทางคุณ
นี่ผักกาดอันนี้ผักหอมผักยังปลูกได้หมด
ดินก็งามให้ดินร่วนซุยครับ ปลูกหยังก็งามเบิดครับ ว่าแต่หดน้ำนะ
มึงจะปลาสมนะเกิดผู้โลกเลยมันก็จะสม
อันบ่หดน้ำมันก็เหี่ยว ครับประมาณนี้
เออมึงจะปลาสมนะ
ครับ
ยังน้อยก็ยังเอิ้นเจ๊เหลียงเลยเนี่ยขายสมอย่างเดียว
เออ อันปลูกหยังก็งามนะครับว่าแต่หดน้ำครับใส่ปุ๋ยนะครับประมาณนี้สินะ
มือก็อยาก อ่ามือก็อยากต่อไปเขาจะเจ๊เหลียงแล้วเนี่ยเขาไม่อยาก
เออ เออเจ๊เหลียงครับกำลังกันถอนหอมป้อมไว้จะไปจำได้ครับมื้อนี้ คนก็จะกินดีมื้อนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง <laughs> มาชมสวนผักปลูกผัก เป็นแบบผสมผสานโดยเฉพาะโสมเกาหลีนะครับ เน้นที่โสมเกาหลีต่อไปนี่ก็จะปลูกส่วนอื่นเป็นส่วนเสริม
ขุดขายมาท่านแล้วบอกตรงรอด
ครับ อ่าขุดขายกับว่าท่านลูกค้ามารอคิวอยู่ประมาณอย่างที่อาจารย์ครับ
นั่นนี่มันจันทร์คุณยาก
ครับ โอ้เดี๋ยวมาเห็นหัวโสมของแท้ต้นเห็นต้นเห็นดอก ทุกขั้นตอนขุดหัวให้เบื้องฟ้ามือนี่ครับ ครับต้องขอบคุณพระคุณ
ต่อไปจะบ่ บ่ไม่เอื้อนเจ๊เหลียงเอื้อนเจ๊สมเอื้อนนี่ละ พอหอกว่าสมไปเนี่ยมันนั่นเผาขึ้นเนี่ย
ครับ ต้อง
มันหาย
มาเบิ่งสถานที่แล้วก็ ไทยบ้านไทยเมือง
แม่นบ่
อาจจะอยากสนใจในการ ปลูกหรือว่าซื้อ นะครับ
สมพ่อมันตื่นสวยเลยเว้ยว่า
มาติดต่อได้ครับผ่านช่องทางสมพรชาลีชาแนลครับ ครับมาติดต่อได้ครับ
มื้อเช้านี่เราอยู่อยู่